ใจเย็นก่อนครับคุณราเมศใจเย็นก่อนครับ ยังไงพวกเรา ก็ไม่ซัดทอดถึงคุณราเมศกับคุณราชพลหรอกครับ
นี่ ฉันไม่ได้กลัวว่ามันจะซัดทอด เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่กล้าทำแต่ของที่โดนยึดไปอ่ะมันเท่าไหร่รู้เปล่าพ่อของฉันตายแน่เขารู้ว่าทำงานนี้พลาดอ่ะเข้าใจป่ะ
แต่การส่งของครั้งนี้ มีแต่คนในที่รู้นะครับ คุณราเมศไปมีเรื่องกับใครมาก่อนหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวพัดมาใหม่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว
โอ๊ยแม่ โอ๊ย
เธอแค้นฉัน กับเพชรใช่ไหม ถึงคิดจะเอาคืนแบบนี้
แม่พูดเรื่องอะไรอ่ะพัดไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่มึงก็จะเป็นใครไม่งั้นตำรวจมันจะแห่มายึดของตอนส่งลูกค้าได้เหรอฮะ
มันไม่ใช่พัดจริงๆแม่เชื่อพัดนะพัดไม่ได้ทำ
โอ้โห
แม่อย่า แม่อย่า
จะคิดจะหักหลังกู ก็อย่าอยู่เลยมึง คราวนี้ กูจะปล่อยมึงไปก่อน แต่อย่าให้รู้นะ ว่าคิดจะหักหลังกู
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น